ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนสร้างรูปปั้นกันนะฮะ เข้าแบบเลย เย้ กดเข้า หวังว่าจะมีพื้นที่ให้เล่นนะ ว้าว I love เอาเป็นหิน cobblestone ก็ได้ฮะ
โหล ทำอะไรอยู่อะ
แต่ ผมเอาหินนี้ดีกว่า
ดูดิผลน้ำแข็งไม่ขายเลยผลน้ำแข็งไม่ขายเลยตอนนี้เหลือแต่ผลรักกับผลไฟอะที่ขาย
เดี๋ยวแป๊บเดียว ไปละ
โคตรหัวร้อนเลยร้อนแต่เช้า
อืม สร้างตรงนี้แล้วกัน วางบล็อกหิน ห่างกัน สองบล็อก ชึบ แล้วก็ นี่แน่ แล้วก็ชึบ ชึบเลย วาง แบบนี้ แบบนี้ แล้ว
แล้วมันเจอผลไอ้แชมป์มันเจอผลฟีนิกซ์ด้วย
เอาแบบ power stone ด้วย แล้วก็วางไปแบบนี้ แบบนี้ วางสเต็ป สแลบอีก แล้วก็ อันนี้นะคะ
เฮ้ย
วางบันไดอีก แล้วก็แบบนี้เลย ชึบ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอาบันไดนี้มาด้วย บันไดมัน บันไดหินยังไง เอาบันไดคอน ชึบ แล้วก็วางสแลบลงไป แล้วก็ชึบต่อมาแบบนี้เลย ด้านหลังก็ แบบนี้เลย วางบล็อกแบบนี้ลงไป เดี๋ยวแป๊บเดียว ชึบ ชึบ วางมาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แค่ แล้วก็ ไม่ลืมที่จะวาง แบบนี้ ชึบ ทีนี้ก็ใช้บันไดอีกนะฮะ เดี๋ยว สีบล็อกตรงนี้ออกแล้วก็คือ วางเป็นบล็อกเลย แล้วก็ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้ ไม่ใช่ แล้วก็ใช้บันไดหินวาง แล้วก็ สแลบนะฮะ ผิดผิดผิด ชื่อ ต่อมานะฮะ ก็ทำเป็น อันนี้นะฮะ แล้วก็ ทัดลงไป เดี๋ยวแป๊บเดียว ตัดก่อน ชึบแล้วก็วาง นับดูก่อนกี่บล็อก โอ้ยตก เอาดาบมาก่อน แต่เจอมันมันตรงมอนเตอร์อะไรพวกนี้อ้าตกอีกแล้ว เฮ้ย อืมสอง สองบล็อกแล้วต่อบล็อกแบบนี้ หนึ่งสองต่อบล็อก ปัดท็อต แล้วทีนี้ก็ ทุบตรงนี้ออกแล้วก็วางเป็นบล็อกนี้แทน ใส่ บล็อก อิฐลงไป แล้วก็ตามด้วยบล็อก ไม้ แล้วก็ ต้องการสแลบ สแลบ นี้ ทึบวาง แล้วทีนี้ก็ ทึบ
สิ่งที่ดึงดูดของวันพันช์แมนก็คือการจับเกสรถ้างั้นแนะนำการจับเกสรแข็งอันนี้ให้ทุกคนเลยก่อนอื่นก็คือจักรพรรดิเหล็ก
ทึบเดี๋ยวแป๊บเดียวขอ ทุบตรงนี้
skill โชว์ของเขาจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าพละกำลังเต็มเปี่ยมต่อมาก็คือเมทัลไนท์และความสึกเหมือนความสามารถ
ออกก่อน ได้ไหม แล้วทีนี้ก็ วางแบบนี้แล้วก็ทึบ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเบนบอยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูเวลาว่าผลปีศาจเกิดตอนไหน แล้วก็วิธีในการจับเวลานะครับผมว่าพี่พี่พี่ดูไงเหรอครับว่าผลมันเกิดพี่ดูได้ยังไงครับผมว่าผลปีศาจมันเกิดแล้วพี่ทำไงให้รู้ครับผมว่าผลปีศาจมัน โคตรเร็วเลยเว้ย
ทึบเดี๋ยวทุบตรงนี้ออกแล้ว
เร็วมากๆทุกคน คุณเอาประมาณหนึ่ง
วางตรงนี้แทน
หนึ่งวินะครับผมหนึ่งนะ ทำไม หนึ่งทุกคนหนึ่งวิจริงๆทุกคนประมาณ หนึ่งจุดห้า วินะไม่ถึงสองวินะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่สองวินะประมาณหนึ่งวิครับผมประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงหนึ่งวินะไม่ไม่ถึงสองวิทุกคนดูนะเอาผมจะนับดูดูนะ
ใช้สแลบปิดไป
หนึ่ง อ่ะเอาใหม่ หนึ่ง สองใช่ไหมสองวิหรือหนึ่งวิวะทุกคน
ด้านหลังก็ใช้บล็อกบล็อกลงไป
เอาใหม่ หนึ่ง
ก็
สอง มันไม่น่าถึงสองวิประมาณ
ติดต่อ
หนึ่งจุดห้า แล้วกันทุกคนโอเค
แบบนี้แล้วก็
ก็ไม่ต้องเถียงกันผมว่ามันกี่วิปล่อยมันครับผมกี่วิก็ช่างมันเถอะนะครับโอเคก็เวลากด เอฟ เก้าเนี่ยมันจะบอก
ทำแบบนี้แบบ
จุดเริ่มต้นครับผมสมมุติเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ยผมเข้ามาตอนห้าโมงศูนย์นาทีครับผมเป็นห้าโมงตรงๆเลยนะครับก็เป็นเวลาที่ผมเริ่มเข้าเซิร์ฟนะครับซึ่งการจับเวลาผลปีศาจเกิดเนี่ยให้ทุกคนนับหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เราเข้าเซิร์ฟ
ดูก่อนถ้าเป็นรูปเป็นร่าง
V มานะครับผมเน้นย้ำว่าเซิร์ฟ
ทุบ
V เท่านั้นนะถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟธรรมดาจะไม่สามารถจับได้นะครับเพราะว่า
ทุบ
เซิร์ฟธรรมดาเนี่ย
หาบล็อกออก
มันเริ่มจับเวลาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับผมแต่เซิร์ฟ V เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เราเข้ามาครับเพราะว่าเราเป็นคนเข้าคนแรกใช่ปะล่ะมันก็จะเริ่มนับเวลาครับผมมันจะเริ่มนับตั้งแต่
วางบันได แบบนี้ก็ได้
เรากดเข้าเซิร์ฟมาในหน้าเลือกแบบเลือกขวาเลือกซ้ายเลือกซ้ายอย่างเงี้ยนะทุกคนให้ทุกคนเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ให้เรานับตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงครับผมให้เราเข้าไป
ก็ วางแบบนี้ แบบนี้
เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟ วี พี นะเน้นย้ำว่าให้เราเข้าไปเซิร์ฟ จี วี พี แล้วก็ยืน เอ เอฟเค
แค่นี้นะครับ
ไว้นะครับผมแล้วก็มาขยับตัวหนึ่งชั่วโมง
ก็เสร็จ
หนึ่งห้านาทีมาขยับตัวเพื่อไม่ให้เป็นการหลุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดนะทุกคนกดเอ
ก็อาจจะเสียงเบานิดหน่อยนะฮะ
เอฟ เค หนึ่งชั่วโมงมันจะหลุดนะต้องมาขยับตัวนิดนึงครับผมเวลามันจะได้ไม่หลุดนะ
เพราะผมไม่ได้พูดดังขนาดนั้น
การจับเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยทุกคนจับได้เฉพาะเซิร์ฟ วี พี นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเซิร์ฟ V เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ก็ไม่สามารถจับได้นะครับผมแต่ว่ามีข้อสังเกตง่ายก็คือดูบอสครับผมดูบอสนะแบบว่ามีบอสหนวดขาวเกิดอะไรเงี้ยทุกคนถ้าเกิดบอสหนวดขาวเกิดก็คือผลเกิดครับผมเพราะว่าบอสหนวดขาวเนี่ยมันเกิดทุกสี่ชั่วโมงใช่ปะล่ะสี่ชั่วโมงก็คือผลปีศาจเกิดทุกที่สี่นั่นเองในเซิร์ฟวี
วางอันนี้ด้วย เอาข้างใดข้างหนึ่งออก ไม่ได้ตั้งใจ
พี ก็จะมีผลปีศาจที่เกิดพร้อมหนวดขาวนะครับผมทุกคนก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปตีหนวดขาวหรือว่าจะไปหาผลปีศาจนั่นเองนะครับ
ทุบบล็อก แล้วก็
โอเคก็เรามีเวลาในการหาผลประมาณ
เอา
ยี่สิบนาทีนะครับก่อนที่ผลมันจะหายไปนี่ครับผม
ไฟแช็กมา
Demon Fruit has spawned in the game Radar activate ครับผมเป็นการผลเกิดครับผมแล้วก็จะบอกระยะทุกคนดูระยะนะเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดเราเดินไปถูกทางเนี่ยเม็ดมันจะลดนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเดินไปผิดทางเนี่ยเม็ดมันจะเพิ่มนั่นเองครับผมโอเค
วางแบบ ไม่ ผิด ต้องวางบล็อกนี้ ผิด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  วางบล็อกนี้ลงไปสี่บล็อก
ให้เรา วิ่งหาเลยนะครับผมแบบวิ่งปุ๊บอันนี้ก็ผมมาถูกทางเม็ดมันจะลดลงเรื่อยๆครับผมแบบนี้เลยนะ
แล้วทีนี้ก็ จุดไฟด้านบน
ถ้าเกิดมันถูกทางเนี่ยมันจะค่อยลดลงครับผมซึ่งมันไม่น่าใช่กว่านี้ทุกคนดูจากเจ็ดร้อยเมตรทุกคนน่าจะประมาณเกาะน่าจะประมาณเกาะภูเขาไฟนะครับทุกคนดูนะผมสันนิษฐานไว้นะเกาะภูเขาไฟดู
ที่จริงทำสองข้าง ก็ได้นะ
ทุกคนดูนะเห็นไหมทุกคน อันนี้ก็คือระยะทางที่เราห่างจากผลปีศาจนะครับผมประมาณนี้เลย
อู้ดีมันสวยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บเดียวทำอีกอัน
ก็ จะเกิดตรงเกาะน่าจะเป็นเกาะภูเขาไฟนะทุกคนเห็นไหมมันลดลงเรื่อยๆเห็นปะเราตรงไปที่เกาะภูเขาไฟแปลว่าถูกทางนะครับผมให้เราบินตรงไปเรื่อยๆนะครับ
จุดจุดจุด เดี๋ยวข้างล่างใช้เป็น ที เอ็นที
ซึ่งข้อดีของผลแสงก็คือทุกคนดูนะเวลาเราแบบเผลอกด F หลุดเนี่ยทุกคน
ระเบิดเวลา
เห็นไหมมันกดได้ใหม่โคตรเร็วขอพูดนะโคตรเร็วเลยดูดิ
อ้า
โอเคซึ่งจุดนี้ก็เกิดข้างหลังต้นไม้สีแดงใช่ไหมทุกคนประมาณนี้เลย
อ๋อทีเอ็นที ก่อน
อ่าโอเคอันนี้ก็คือผลแรกผมที่ผมเจอนะซึ่งคลิปนี้ผมจะมาหาให้ดูทั้งหมดประมาณ
ทีเอ็นทีอยู่ไหนเนี่ย
สามสี่ ผลแล้วกันทุกคนประมาณ สามสี่ ผลแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาหาให้ดูว่ามันหายังไงนะครับผมโอเคอันนี้เป็นผลแรกครับผมเป็นผลสปริง นะซึ่งถามว่าผมจะทำอะไรกับมันผมจะเอาไปแจกในเซิร์ฟ
T N T
Discord นะครับผมเพราะว่าผมมีกิจกรรมในการแจกผลทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้า เกิดผมว่างผมจะแจกผลในกิจกรรมใน
N T อยู่ไหน ครับ
Discord ผมนั่นเองครับผมใครที่ยังไม่เข้า
ไม่ต้องก็ได้นะ
Discord ผมก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ
แต่ผมพยายามหา
ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม Discord ที่ชื่อ ว่า
T N T
Neo X Life Family นั่นเองครับผมเป็น Discord และทุกคนก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมได้นั่นเองครับผมมันจะมีกิจกรรมในการแจกผลซึ่งถ้าเกิดนับรวมๆแล้วเนี่ยไอ้เกมนี้ผมแจกผลไปประมาณ
T N T เออ
เกือบร้อยผลไม่ก็เกินแล้วทุกคนนะน่าจะเกินแล้วแหละทุกคนผมแจกมาเยอะมากๆเลยทุกคนถ้าเกิดใครติดตามผมนะมันจะมีแค่เกมแจกผลนะแต่ว่า
ท่าน ผู้ชมช่วยดูหน่อยนะฮะ
ผมถ่ายไม่ได้เลยสักทีเพราะว่าผมเปลี่ยนการ์ดจอแล้วก็ไม่มีสายต่อจอทำให้แบบมีแค่จอเดียวทุกคนมัน stream ไม่ค่อยถนัดไงก็เลยประมาณนั้นแหละก็เลยงดไป
หา ที เอ็น ที ไม่เจอครับท่าน
โอเคก็เอาละเดี๋ยวผมจะจับให้ดูครับผมว่ามันได้ยังไงนะ
ผู้ชม เอ่อ
เก้าจับเลยครับผมหนึ่งชั่วโมงระหว่างนี้ผมก็จะไปแจกผลสปริงนั่นเองครับผม
แค่นี้แล้วกันนะฮะ
Let's
เดี๋ยว
go มาโอเคครับผมตอนนี้ก็ประมาณหกโมงห้าสิบเก้าแล้วนะครับผมอันนี้เป็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
take สองนะครับผม
เริ่มแหลกแล้ว
ซึ่งผลก็จะเกิดประมาณสองทุ่มนะครับผมสองทุ่มยี่สิบสองวินาทีนะครับผมอันนี้คือเวลาที่ผมเริ่มเข้าเซิร์ฟแล้วนะผมก็เลยสามารถกด เอฟ เก้า ในการดูผลได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าเซิร์ฟคนแรกเนี่ยการกด
นี่นะฮะ
เอฟ เก้า มันไม่ได้ช่วยเลยนะครับผมการที่จะใช้ เอฟ เก้า ได้เนี่ยเราต้องเข้าเซิร์ฟคนแรกเท่านั้นนะครับผมเน้นย้ำว่าคนแรกเท่านั้นถึงจะจับเวลาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าคนที่สองคนที่สามเนี่ย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายยูฮู
การกด เอฟเก้า มันจะไม่สามารถบอกเวลาได้แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องจับเวลาเองนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด ติดตามด้วยนะฮะบ๊ายบาย
เพราะว่าการกดเอฟ เก้า